ก็เขาจ้างจะพูดถึงจ้าง
ครับผม
ตกมันนะ
โอ้ถึงจ้าตรงมาเนาะถ้าจะตรงมา หูจะมีอยู่ที่นี่ครับ นี่ครับใกล้ๆหูครับ ก่อนที่จะตกมันนี่มันต้องมีพองขึ้นมาเหมือนกับคนปีๆนี่ครับซึ่งอาทิตย์หนึ่งแล้ว มันจะไหลครับเพราะว่าเจ้าต้องมาแล้วดุบอกเกี่ยวครับ มันเกี่ยวกับคนดูแลครับ มันพอขึ้นมา มันจะย่อยลงมาเข้าปากพอดีแล้ว มาบิดมาเช็ดมันต้องได้กินถ้า ย่อยเข้าปากแล้ว เจ้าจะงงงี้แล้วเหมือนกับคนเมาเหล้า
อ๋อ
อู้หมูเรื่องแล้ว ถ้า เจ้าของจ้างหรือกว่าจะ เอาใจใส่หน่อยบิดออกแล้วต้องให้มันเข้า
มันออกทุกปีละครั้งเหรอ
ครับถ้าร่างกายสมบูรณ์นี่จะออกปีละข้างครับ
ปีละครั้งมันนี่นะ
ครับผม
อ๋อ
แต่จะเจ้าเอเชียจะออกก็ตัวผู้เนาะตัวแม่เอาครับ
แล้วถ้ามันได้เข้าปากมันจะงุนงิดเหรอ
เมื่อก็คนเมาเหล้าขาดสติไปเลยอู้บอกหูเรื่องครับ
โอ้โหเรื่องจะอาละวาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
อ๋อ
ถ้ามา บีด
เจ้าของต้องพยายามบีบออก
แล้ว ครับผมบีดแล้วเช็ดวันหนึ่งสองเตื้อขึ้นในเตื้อหนึ่งถ้าบอกเข้าปากก็มันเป็นอย่างครับแต่จะมีงงงี้นิดหนึ่งอู้หูเรื่องครับ
อ๋อ มันจะเป็นไข้เป็นป่วยเป็นยังไงมันเป็นครับ
บ่เป็นครับ เมื่อก็คนใจบดีนะ
ใจพอดี
ครับถ้าเอาใจใส่หน่อยบีออกต้องเข้าปากแล้วลองว่าบ่เป็นอย่างครับ
อ๋อแล้วก็ช่วงนั้นก็เอาอาหารให้อย่างให้กิน
ครับ
ช่วงตกมัน
จะไป ครับชั่วที่ต้องมานี้ ผมจะไปเอาไว้ในป่าที่ในห้วยที่เยอะๆหน่อยมีน้ำมีอาหารอีเนี่ย
อ๋อ
จะบอกไว้ก็ใกล้ผู้คนนี่เนี่ย
อ๋อ เวลาเขาปล่อยเลี้ยงในป่าเนี่ยเขาก็ต้องมัดคนแหละ
ครับผมบัตเตอร์ก็ถ้า เลี้ยงให้เลี้ยงนาก็ปล่อยได้อยู่ครับ
อ๋อ
แต่ชั่วที่
ต้องมีเจ้าของเฝ้าเลยล่ะ
ครับถ้าชั่วที่บอกนี้ บอกเลี้ยงให้เลี้ยงนาก็มาได้ครับ แต่จ้างนี้ถ้าเราออกมาฝึกอย่างเนี้ยเราจะส่องไปยังถ้าตัวผู้นี่ ลักษณะคอดำบนพวกน้องมันจะมีนูนขึ้นมาถ้าตัวแม่นี่ก้นมันจะเลี่ยๆครับถ้าไปในป่านี่จะหู้เลยว่าตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวแม่
ครับครับครับ
ครับ
ก็ถ้าท่องเที่ยวถ้ามาบอกที่จ้างก็มาเพื่ออาหารจ้างได้นะครับ
ครับ
อ๋อมันก็จะอาหารของมันก็จะเป็นกล้วยอ้อยอย่างเดียว
ครับผมอาหารเมืองก็ถ้าเป็นของเขาก็จะโอวัลตินกาแฟอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อาหารหลักแท้ๆจะเป็นใบไผ่ใบโคนหรือเครืออย่างนี้ครับกินแล้วจะมี วิตามินสูงกว่าครับ
อ๋อ ถ้าเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นอย่างนี้มันเหมือนคล้ายๆกับอาหารเสริม
ครับผม
อ๋อถ้ารักแล้วปกติกินนั้นใบไผ่ใบ
นะครับใบกงหรือเครืออย่างต่างๆนี้ครับ
ปลา
ถ้าปีหนึ่งจ้างนี่จะ พยังก็จะเมื่อก็คนกินยาไทยสมัยไปเที่ยวนี่หมอจะให้ยาไทยเนาะแต่จ้างนี่ลุงอยู่ก็จ้างเมื่อละปีนึงจะไปกิน เกี่ยวกับดินอย่างเนี้ยจะรู้ต้อง
อ๋อ
ปีละเตือนนึงเหมือนกับมันล่าต้องนี่ไหน
มีปศุสัตว์อย่างเข้ามาช่วยดูแลก็ครับ
ครับมีครับแต่สัจวัตรถ้าจ้างบัตรสบายก็ดีอย่างก็ดีโทรไปหาแกจะมาเลยครับ
อ๋อแล้วก็การขยายพันธุ์มีลูกจ้างมีอย่างนักก็ฮะเดี๋ยวนี้
ครับเดี๋ยวนี้บอกใครมีไป ตัวปู้ที่ทับเก่งๆแล้วบอกใครมีครับมันจะมีตัวปู้มันทับได้กูตัวแต่บัดติดครับ
มาติดเลยล่ะ
ครับผมมันเป็นสัตว์ที่บอกใครแพ้ครับ
อย่างช่วงนี้ผมมีลูกเลยแหละ
บ่มีครับ
จ้างน้อยผมมีแล้วเนาะ
ครับ
โอ้แล้วเห็นน้อยจะได้อายุมันกี่ปีจ้างเนี่ย
จ้างนี่นาถึง100 ปีครับ
100 ปีเลย
ครับผม
แต่ถ้าอายุนั้นนะเข้ามันก็แค่การมาได้อย่างนั้น
ครับผม
มาถึงไปเนาะ
ส่วนมากนี่จะมีฮะกลุ่มหนึ่งที่อยากจะเลี้ยงจ้างแกเนาะผมก็
อ๋อ
หลายรุ่นเนาะ ผมก็จ้าผมถ้าอายุ50 60ผมก็ ไปบ่อนแรกก็ ไปให้คนที่สนใจไปขายให้เปิ้นลุงก็ไปซ้ออาน้อยมาไอ้นะ
มีการซื้อกันขายกันครับจ้างครับ
ครับมีครับมีเยอะครับ
อ๋อตัวนึงราคามันนักแพงกว่า
จนมันจะล่ามไปหมดเลยล่ามไปครับ
ฮะ ราคาเป็นล้านเลยเหรอ
ครับผม
โอ้ งั้นตัวข้างหลังเนี่ยถ้าขายก็เป็นล้านเลย
ครับอันนี้ลุงไปซื้อมาบอกว่าเหมือนนะครับได้14 ปีเนาะ
ตอนนั้นซื้อมาเท่าไหร่
นะ ตัวนี้ซื้อมาอยู่ ตัวอยู่ ล้านสองก็ตัวนี้ตัวอยู่ล้านห้าครับ ตัวปูน้อยนี่ครับ
เดียว ก็เดียวกับ2 ล้านเลย
ครับ
โอ้แพงเนาะแพงพอๆก็รถเก่งรถแก้วเนาะ
ครับ ครับแต่ตัวแม่ตัวนี้ ลุงที่ซื้อนี่ จะเอาไว้ที่ละอ่อนบางคนค่อย คนที่เฮียปศุสัตว์ก็ดีอย่างก็ดีจะ มาฝึกกระจ้างตัวนี้ครับจ้างตัวนี้อยู่ในป่าคนไหน บอกว่าละอ่อนบอกว่าแม่หญิงอย่าไปดูหมดเลยครับแต่วันนี้ถ้าบอยู่ก็เมียก็ไปดูได้เนี่ย
โอ้ตัวนี้ นี่ชื่ออย่างครับตัวนี้
ชื่อแม่ศรีลาครับ
แม่ศิลา
ครับ
ตัวผู้นี่เราชื่ออย่าง
และส่วนนี้ชื่อไพชุมพลครับ
ปลาชุมพล
ครับ เอ้าพล
ครับขอบคุณครับ
เสียพลเสีย